ใบที่สองครับกระดุมพระคือสถานการณ์ด้านการเงินเป็นการเงินหลักเนาะขึ้นมาถึงสองเหรียญนะครับการเงินช่วงนี้ก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับมีเงินไหลเข้ามาหมุนเข้ามาอยู่เรื่อยๆเนาะในเรื่องงานมันมีเรื่องของความสำเร็จนะมันมีเรื่องของโอกาสความก้าวหน้าการเติบโตเพราะว่าสิบไม้เท้าเนี่ยคือใหญ่สุดแล้วไม่มีอะไรใหญ่กว่าสิบไม้เท้าแต่มันก็คือความเหน็ดเหนื่อยที่จะตามมาเพราะฉะนั้นนะครับชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับท่านจะได้โชคนะครับจากแฟนจากคู่ครองนะครับคนที่แต่งงานแล้วนะหรืออาจจะเกี่ยวกับเรื่องของเพศตรงข้ามหรือการทำงานแบบมีหุ้นส่วนจะดีเห็นไหมประตูเงินประตูทองนะครับโชคลาภเปิดแล้วนะครับอ่าเหมือนเหมือนเวลาใกล้จะมาถึงแล้วนะคนโสดนะแต่ว่า มันเป็นเรื่องของความหลงอยู่นะช่วงนี้นะ ขอสวัสดีชาวลัคนาและชาวราศีสิงห์ทุกท่านนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องไพ่ยิปซีพยากรณ์รายเดือนดวงการงานดวงการเงินดวงความรักในช่วงของวันที่สิบหกพฤษภาคมจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมเรามาดูกันว่าในช่วงเดือนนี้นะครับครูบาอาจารย์ตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็พลังงานจักรวาลทั้งหลายท่านจะเปิดเผยความลับอะไรให้เราได้รู้ได้ทราบผ่านไพ่ยิปซีสำหรับนี้กันบ้างครับเช่นเคยครับผมจะขอนะครับสุ่มหยิบไพ่ยิปซีทั้งหมดสิบสองใบเนาะเป็นสิบสองเรื่องราวนะครับอ้างอิงตามเรือนภพของวิชาโหราศาสตร์ไทยนะครับก็จะทำให้เรานั้นมีรายละเอียดแล้วก็เรื่องราวมากขึ้นนั่นเองนะครับโดยวันนี้นะครับวันที่ผมเปิดไพ่ยิปซีตรงกับวันศุกร์เนาะกำลังของดาวพระศุกร์ก็คือยี่สิบเอ็ดครั้งนะครับเดี๋ยวผมอาราธนาบารมีครูบาอาจารย์แล้วก็จะสับไพ่ทั้งหมดยี่สิบเอ็ดครั้งแล้วก็จับไพ่ทั้งหมดสิบสองใบด้วยกันครับนะฮะเอามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับก่อนอื่นครับขอเป็นตัวแทนชาวลัคนาและชาวราศีสิงห์ในการตั้งจิตอธิษฐานขออาราธนาบารมีคุณพระศรีรัตนตรัยเทพพรหมเทวดาครูบาอาจารย์ทั้งหลายสืบๆกันมาขอบารมีปู่ฤาษีทั้งหนึ่งร้อยแปดตนมีปู่ฤาษีพรหมนารอดปู่ฤาษีตาไฟเป็นประธานขอบารมีปู่พญาพิเภกโหราจารย์ช่วยเมตตามาประสิทธิวิชาในการเปิดไพ่ยิปซีพยากรณ์ครั้งนี้ขอให้ถูกต้องแม่นยำตามความเป็นจริงทุกประการด้วยเถิดสหัสเนโตเทวินโททิปจักขุงวิโสทายิสหัสเนโตเทวินโททิปจักขุงวิโสทายิสหัสเนโตเทวินโททิปจักขุงวิโสทายิพุทธังบังเกิดเปิดโลกวิทูวิโสทายิธัมมังบังเกิดเปิดโลกวิทูวิโสทายิสังฆังบังเกิดเปิดโลกวิทูวิโสทายิขอครูบาอาจารย์เมตตาประสิทธิวิชาเปิดเผยความลับดวงการงานการเงินตลอดจนดวงความรักของชาวราศี สิงห์ในช่วงวันที่ สิบหกพฤษภาคมจนถึงสามสิบเอ็ดพฤษภาคมนี้ขอให้ถูกต้องแม่นยำด้วยเถิดสาธุนะครับเอาละครับเดี๋ยวผมขอเป็นตัวแทนชาวราศีสิงห์ในการสับไพ่ก่อนอย่างที่บอกวันนี้วันที่เปิดไพ่ตรงกับวันศุกร์เนาะกำลังของดาวพระศุกร์คือยี่สิบเอ็ดนะครับขออนุญาตเป็นตัวแทนทุกท่านสับไพ่ก่อนนะครับทั้งหมดยี่สิบเอ็ดครั้งด้วยกันนะมาเริ่มกันเลยนะครับ ครบเรียบร้อยครับยี่สิบเอ็ดครั้งนะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาตัดไพ่กันอีกนะครับอ่ะมาดูกันเนาะว่าในช่วงของเดือนนี้นะครับเนาะวันที่เอ่อสิบหกพฤษภาคมจนถึงยี่สิบเอ็ดพฤษภาคมนะครับครูบาอาจารย์ตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับท่านจะเปิดเผยอะไรให้เราได้รู้ได้ทราบกันบ้างเดี๋ยวขออนุญาตกรีดไพ่อีกรอบหนึ่งแล้วกันเนาะนะครับไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ขออภัยด้วยนะชาวราศีสิงห์นะครับอ่ะอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งนะครับอ่ะ นะครับขอครูบาอาจารย์เมตตาเปิดเผยด้วยนะครับอ่ะก็ยังไม่ได้สวยเท่าไหร่ไม่เป็นไรนะครับอ่ะครับใบที่หนึ่งครับเรามาเริ่มกันเลยตำแหน่งตนุตัวตนจิตใจชาวราศีสิงห์ในเดือนนี้ครับใบที่สองกระดุมพระการเงินหลักนะครับต่อไปใบที่สามสหัสชาเพื่อนฝูงคนรอบตัวนะครับใบต่อไปเป็นเรือนภพพันธุหมายถึงผู้ใหญ่คนที่คอยเมตตาสนับสนุนอุปถัมภ์เราหรือเกี่ยวกับญาติพี่น้องต่อไปเรือนภพปุตตะครับเกี่ยวกับบุตรบริวารลูกน้องคนที่มีอายุน้อยกว่าครับต่อไปเรือนภพอริครับอริคืออุปสรรคปัญหาศัตรูคนที่คอยขัดแข้งขัดขานะครับต่อไปเป็นเรือนภพปัตตานีครับหมายถึงหุ้นส่วนคู่ของเพศตรงข้ามนะครับต่อไปเรือนภพมรณะคือการเดินทางไกลผัดภาคจากที่หนึ่งไปที่หนึ่งหรือการสูญเสียความเจ็บป่วยด้วยนะครับต่อไปเรือนภพสุภาครับความสำเร็จที่กำลังจะเข้ามาเนาะต่อไปเรือนภพกัมมะคือสถานการณ์ด้านการงานนะครับต่อไปเป็นเรือนภพลาภะคือโชคลาภการเงินเงินพิเศษเงินก้อนใหญ่นะครับสุดท้ายครับเป็นเรือนภพ วีนาศสิ่งที่สูญเสียผัดพรากจากไปอันนี้รุนแรงมากกว่าความเป็นมรณะครับเดี๋ยวขอเช็คนิดนึงนะตนุกดุมภะสหัชชะพันธุปุตตะอริปัตตนิมรณะสุภกัมมะลาภะวินาศครบเรียบร้อยครับสิบสองเรื่องราวนะครับสิบสองใบนะครับตามเรือนภพของโหราศาสตร์เนาะเอามาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นกันใบที่หนึ่งเลยครับชาวราศีสิงห์ครับตำแหน่งตนุตัวตนจิตใจในช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ยนะครับอ่าเหมือนกำลังนั่งคิดอยู่นะครับเกี่ยวกับเรื่องงานนะครับมีอะไรให้เครียดนักหนาชาวราศีสิงห์เนี่ยนะครับก็ดูเหมือนว่าช่วงนี้จะมีงานนะครับที่จะต้องมีการต้องแก้ไขหรือว่าต้องทำเนาะนะครับแล้วก็เหมือนกับงานเข้ามาก็เหมือนเข้ามาเยอะทั้งงานเก่างานใหม่ก็เลยอาจจะนะครับกำลังกลุ้มใจในเรื่องงานนะครับแล้วก็เหมือนกำลังมีการตัดสินใจอะไรบางอย่างเกี่ยวกับงานอยู่นั่นเองเนาะยังไงให้กำลังใจในเดือนนี้ดูเหมือนว่าจะวุ่นวายนะครับในเรื่องงานพอสมควรระดับหนึ่งแหละนะครับเนาะแล้วก็นะครับเหมือนกับมีความกังวลในใจเล็กน้อยเนาะแต่เนื่องจากดูนะเขายังคงมีความเป็นวัยรุ่นนะครับวัยกลางคนหมายความว่ายังคงมีแรงมีไฟในการทำงานทำสิ่งต่างๆออกมาได้ดีเพราะฉะนั้นในเรื่องงานนะครับถามว่า ใครที่กำลังรองานอยู่นะครับหรือกำลังจะสมัครงานหางานใหม่มีโอกาสได้เลยนะใบนี้เก้าเหรียญเอ้ยเก้าไม้เท้าด้วยเป็นงานใหญ่นะครับงานเข้ามาเยอะอาจจะรู้สึกเหนื่อยๆบ้างเนาะนะครับยังไงก็ถือว่าเก้าไม้เท้าเป็นไพ่ที่ดีครับเนาะมีงานเข้ามาให้รับผิดชอบต้องดูแลแน่นอนนะครับไม่ได้มีอุปสรรคอะไรนะแต่อาจจะรู้สึกว่าเหนื่อยๆนิดนึงเพราะงานมันเยอะเนาะนะครับเนาะแต่ว่าใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวอันนี้อาจจะ อาจจะดีใจเนาะอาจจะแบบอืมนะครับชอบใจนะส่วนใครที่ทำงานประจำก็อาจจะดูเหมือนวุ่นๆหน่อยนะครับอ่าใบที่สองครับกระดุมพระคือสถานการณ์ด้านการเงินเป็นการเงินหลักเนาะอ่าขึ้นมาถึงสองเหรียญนะครับการเงินช่วงนี้ก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับมีเงินไหลเข้ามาหมุนเข้ามาอยู่เรื่อยๆเนาะนะครับเป็นอาจจะต้องนะครับมีเรื่องของการวางแผนจากการใช้เงินนิดนึงละกันนะครับเนื่องจากเป็นอะไรครับเป็นการหมุนเงินนะครับเนาะแล้วก็นะครับอ่าเห็นไหมนะครับจักรยานขาเดียวก็หมายถึงว่านะครับก็ผิดพลาดไม่ได้นะครับในเรื่องการเงินถ้าเกิดหกล้มมาก็น่าจะเจ็บพอสมควรเพราะฉะนั้นในเรื่องการเงินก็ยังคงต้องอาศัยการวางแผนอย่างรัดกุมในเรื่องของค่าใช้จ่ายถามว่ารายรับมีมาไหมมีครับนะใบจริงๆใบนี้ไม่ได้น่ากลัวเรื่องการเงินนะครับแต่อาจจะแบบอาจจะมีความกังวลบ้างในเรื่องเงินเนาะมีเข้ามาเขาเรียกว่ามีเงินผ่านเข้ามาละกันผ่านเข้ามาในมือให้หยิบจับให้ใช้นะครับแต่ถามว่าจะถึงขั้นเก็บได้ไหมก็อาจจะยังไม่ได้ถึงขั้นนั้นอ่านะครับอาจจะเก็บได้นิดหน่อยนะครับเก็บได้ไม่เยอะนะอ่าใบที่สามครับสหัสชาหมายถึงเพื่อนฝูงคนใกล้ตัวคนรอบตัวนะครับสัตว์ชาคือเพื่อนหรือเกี่ยวกับการทำงานร่วมกับผู้คนการเข้าสังคมเป็นหนึ่งถ้วยนะครับดูเหมือนว่าชาวราศีสิงห์นะครับจะมีโอกาสได้ไปเจออ่าเขาเรียกว่าเข้าสังคมใหม่ๆนะครับมีโอกาสได้เจอเพื่อนใหม่ๆแล้วก็เขาจะชี้นำทางนะครับในเรื่องของความสำเร็จให้กับชาวราศีสิงห์เนาะแล้วก็นะครับในเรื่องของบรรดาเพื่อนคนใกล้ตัวคนรอบตัวสามารถพึ่งพาอาศัยได้นะครับ เผลอๆอาจจะแบบเรียกว่ามีข่าวดีแล้วกันเนาะนะครับมีเพื่อนช่วยมีเพื่อนคอยแนะนำหรือนะครับจะมาบอกกล่าวข่าวดีนะครับในเรื่องการทำงานหรือความสำเร็จอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับโดยเฉพาะการทำงานเป็นทีมจะดีต่อชาวราศีสิงห์ในเดือนนี้นะครับเนาะเกี่ยวกับสภาพแวดล้อมคนรอบตัวดีครับไม่มีอุปสรรคไม่มีการทะเลาะกันอ่ะต่อไปเรือนภพพันธุครับหมายถึงผู้ใหญ่คนที่มีอายุมากกว่าเราอ่ะมาดูกันผู้ใหญ่เป็นยังไงนะนะครับ นะครับเป็นอัศวินถือดาบเนาะนะครับในเดือนนี้เรียกว่านะครับเข้าทางผู้ใหญ่ได้ไหมก็ถือว่าได้นะครับเนาะมีอะไรลองปรึกษาผู้ใหญ่ดูแต่ว่าผู้ใหญ่ช่วงนี้ก็อาจจะอารมณ์แบบหงุดหงิดง่ายนะครับเนาะระวังเรื่องของอารมณ์นะครับสภาพอารมณ์ของผู้ใหญ่เวลาเข้าหาผู้ใหญ่ก็ดูอารมณ์เขานิดนึงละกันนะครับเนาะส่วนในเรื่องของคนในครอบครัวนะครับก็ก็ไม่ได้มีอะไรต้องกังวลนะเรื่องอุบัติเหตุความเจ็บป่วยนะครับก็ไม่ก็ไม่ได้มีอะไรต้องรู้สึกว่าต้องกังวลขนาดนั้นนะครับก็ถือว่าเรื่องของไพ่ผู้ใหญ่นะครับแต่ว่าเป็นเด็กเนาะก็นะครับอาจจะได้ร่วมงานผู้ใหญ่นะครับร่วมกับผู้ใหญ่แหละแต่ว่าเขาอาจจะแบบนิสัยแบบเด็กๆขี้เล่นก็ได้นะถ้ามองในอีกมุมนึงนะครับแต่ว่าสำคัญเลยก็ระวังเรื่องของอารมณ์เขานิดนึงเวลาเข้าหาเขานะครับเนาะอ่ะต่อไปนะครับดูในเรื่องของไพ่บริวารคนที่มีอายุน้อยกว่านะครับบริวารเป็นอะไรเอ่ยอ่ะบริวารเป็นจักรพรรดิเนาะนะครับเกิดอะไรขึ้นไพ่ผู้ใหญ่ไพ่ผู้ใหญ่ขึ้นไพ่เด็กไพ่เด็กขึ้นไพ่ผู้ใหญ่เนาะนะครับอ่าในช่วงนี้นะครับในการทำงานเรียกว่านะครับก็ ปุตตะในโหราศาสตร์เนี่ยมันแปลความหมายได้อีกแบบหนึ่งนะเออลืมไปนะครับปุตตะยังหมายถึงไอเดียความคิดสร้างสรรค์นะครับหมายถึงการมีจินตนาการความคิดอยากจะทำอยากจะสร้างเนาะนะเป็นไพ่จักรพรรดินะครับนั่งอยู่บนบัลลังก์ถือลูกแก้วนะครับแล้วก็ถือไม้เท้าเพราะฉะนั้นชาวราศีสิงห์ดูเหมือนว่าท่านกำลังมองหาความมั่นคงให้กับตนเองนะครับเนาะอ่าแล้วก็นะครับในช่วงนี้นะครับอ่าก็มีอะไรก็ก็ให้ลองทำลองลองลงมือลองปฏิบัติแบบจริงๆจังๆนะครับท่านอาจจะแบบทำสิ่งสิ่งนั้นได้สำเร็จเกินกว่าที่ท่านตั้งใจไว้ก็ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็เหมือนมีผู้ใหญ่มีบริวารคอยช่วยเหลือสนับสนุนอยู่นั่นเองเนาะนะครับยังไงไพ่สองใบเนี่ยนะครับเหมือนถ้าทางโหราศาสตร์จริงๆเขาเรียกว่าดาวมันเกษตรแลกเรือนหรือเปล่าเนาะไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าไพ่เนี่ยไพ่ผู้ใหญ่กับไพ่เด็กมันสลับบ้านกันอยู่อันนี้ไพ่ไพ่ผู้ใหญ่เนี่ยเป็นไพ่เด็กนะไพ่เด็กขึ้นไพ่ผู้ใหญ่เนาะก็ในเริ่มแรกอาจจะอาจจะแบบให้คุณไม่เต็มที่เนาะนะครับแต่ว่าหลังๆก็อาจจะส่งผลเต็มที่นั่นเองนะครับก็หมายถึงว่าความมั่นคงต่างๆผู้ใหญ่ก็จะอุปถัมภ์เมตตาช่วยเหลือสนับสนุนท่านได้เรื่องบริวารก็ค่อนข้างดีมีบริวารที่มีความรู้สติปัญญาดีคอยช่วยเหลือสนับสนุนท่านแล้วก็ใครอยากจะมีบุตรมีลูกนะครับมีโอกาสจะมีคนที่มีบุญญามีบารมีสูงนะครับมาเกิดด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองนะครับอ่ะต่อไปเป็นเรือนภพอารีครับหมายถึงอุปสรรคปัญหาสิ่งที่คอยขัดขวางในช่วงนี้นะครับศัตรูชาวราศีสิงห์เป็นเรื่องงานนะครับหนึ่งไม้เท้าเนาะนะครับอ่านะครับอย่างที่บอกว่าไพ่ตัวตนก็ขึ้นมาก็นั่งแบบนะครับกุมขมับละนะครับไม่เชิงกุมขมับแต่ก็นั่งกังวลอยู่เนาะนะเพราะฉะนั้นงานในช่วงนี้มีโอกาสผิดพลาดได้นะครับเนาะการตัดสินใจการทำอะไรก็แล้วแต่นะครับมีโอกาสผิดพลาดได้อย่ามั่นใจในตนเองจนเกินไปเพราะราศีสิงห์เป็นราศีแห่งผู้นำนะครับมีความมั่นใจมีศักดิ์ศรีรักศักดิ์ศรีเป็นที่หนึ่งแต่ว่างานเนี่ยนะครับบางทีก็ต้องเขาเรียกว่าอะไรนะครับทำคนเดียวไม่ได้ต้องปรึกษาเพื่อนเห็นไหมไพ่สหัสช้าเนี่ยความสำเร็จมาจากการทำงานเป็นทีมนะนะครับเพราะฉะนั้นงานเดือนนี้นะครับถ้าเกิดว่านะครับงานที่ทำเนี่ยไม่เกิดปัญหาก็มีโอกาสเข้าไปช่วยเหลือคนอื่นในการแก้ไขปัญหาก็ได้มองในแง่ดีนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับแต่ว่าอีกในหนึ่งนะเดี๋ยวเราไปดูเรือนมรณะจะขึ้นไม้เท้าไหมถ้าขึ้นไม้เท้าอีกเนี่ยมีโอกาสเปลี่ยนงานกระทันหันด้วยนะเออไม่แน่ใจว่ากำลังอยากจะเปลี่ยนงานหรือเปล่าในช่วงนี้นะครับเหมือนมีตัวเลือกเนาะอ่ะต่อไปมาดูเรือนปัตตานีก่อนคู่ครองหุ้นส่วนนะครับเพศตรงข้าม ในเรื่องความรักในเดือนนี้ก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับเนาะไม่ได้มีอะไรต้องต้องรู้สึกว่ากังวลนะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรเนาะนะครับในเรื่องของคนโสดนะครับความรักก็ดูเหมือนว่าจะจะได้มีคนที่เขาเรียกมีมีอำนาจมีบารมีเข้ามาในช่วงนี้ด้วยนะครับนะก็ก็เดี๋ยวมาขยายกันอีกทีนึงส่วนใครที่แต่งงานแล้วนะครับเรื่องอุปสรรคการทะเลาะกันก็ดูเหมือนว่าไม่ไม่ได้มีอะไรต้องรู้สึกกังวลขนาดนั้นนะครับเนาะถ้าในทางโหราศาสตร์รู้สึกว่าในช่วงนี้ดาวดาวพระพุธย้ายออกไปแล้วนะครับไม่ได้มีดาวอะไรเป็นศัตรูกับดาวพระราหูเจ้าเรือนคู่ครองนะครับก็ทำให้ในเรื่องอุปสรรคปัญหาการทะเลาะกันในเรื่องของความรักไม่ได้มีอะไรต้องกังวลละนะครับอ่ะมาดูการเรือนภพมรณะนะครับต่อไปเดี๋ยวนะ ตนุกระดุมพระสหัสชาพันธุปุตตะอริปัตตนิอ่ามรณะก่อนนะครับมาดูมรณะนะครับมรณะจะขึ้นไพ่งานไหมถ้าขึ้นไพ่งานนี่เปลี่ยนงานเลยนะนะครับอ่ามาดูกันอ่าไม่ได้มีนะครับไม่ได้มีไม้เท้าขึ้นเนาะนะครับเป็นสามสี่ถ้วยนะครับสี่ถ้วยด้วยกันเนาะหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับสี่ถ้วยนะครับระวังอ่ามรณะคือการสูญเสียนะครับไพ่ถ้วยคือความสำเร็จนะคือเกี่ยวกับความ ชื่นบานเนาะนะครับเพราะฉะนั้นก็ระวังเรื่องของการเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะครับขาดความมั่นใจนะครับระวังเรื่องของสิ่งที่หวังแล้วผิดหวังนะครับมีเรื่องของการสูญเสียนะครับเรื่องของอารมณ์นะครับความผิดหวังนะครับความเศร้าความทุกข์ใจนะครับกับสิ่งที่คาดหวังและไม่เป็นดังหวังในช่วงนี้เนาะอันนี้ก็ระวังแล้วก็ระวังสุขภาพของนะครับคนในครอบครัวที่เป็นสตรีเพศมีเกณฑ์เจ็บป่วยด้วยนะครับนะต่อไปเป็นเรือนภพสู่ภาพความสำเร็จสิ่งดีๆที่กำลังจะเข้ามามาดูกันเป็นอะไรนะเป็นไพ่หนึ่งถ้วยนะครับในช่วงนี้ชาวราศีสิงห์ก็จะมีความสำเร็จมาจากบริวารลูกน้องคนที่มีอายุน้อยกว่านะครับนะแล้วก็นะครับเหมือนกับมีทีมงานแหละนะครับแล้วก็ตัวท่านเองก็เหมือนจะมีไอเดียความคิดนะครับในการอยากจะทำอะไรบางอย่างโปรเจกต์บางอย่างให้มันสำเร็จนะครับเนาะเพราะฉะนั้นนะครับถ้าไม่เกี่ยวกับเรื่องของบริวารลูกน้องก็ไม่ถึงตัวท่านก็ได้ที่กำลังอยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งต้องทำด้วยตัวของท่านเองจึงจะดีแล้วจะสำเร็จเนาะนะครับแต่ว่าในเรื่องงานนะครับในเรื่องการทำงานก็ต้องอาศัยความเป็นทีมเนาะแต่ว่าเรื่องโปรเจกต์บางอย่างนะครับอาจจะต้องอาศัยในเรื่องของความ เขาเรียกว่าความกล้านะครับของท่านท่านเองหรือบางทีท่านอาจจะต้องเป็นคนที่ออกไอเดียความคิดเพราะว่ามันไปอยู่เรือนแห่งความสำเร็จเนาะนะครับมันก็มันก็ หมายถึงตัวท่านด้วยแล้วก็แต่ว่ามันมันก็เป็นไพ่บริวารด้วยเนาะนะครับก็อาจจะมีเรื่องบริวารหรือทีมงานเข้ามาช่วยด้วยนะครับจริงๆแล้วคือการทำงานเป็นทีมนั่นแหละน่าจะดีกว่าแต่ว่าการตัดสินใจหลักๆก็อาจจะต้องมาจากตัวท่านด้วยนะครับเนาะอ่าต่อไปนะครับเป็นในเรื่องของเรือนภพกรรมะมาดูเรื่องสถานการณ์การงานนะครับเป็นยังไงเนาะ โอเต็มสิบเลยนะครับอ่านะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับงานไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงนะครับการเปลี่ยนงานย้ายงานถูกกลั่นแกล้งอะไรเงี้ยไม่ได้มีอะไรขนาดนั้นเนาะแต่ว่าสำคัญเลยนะครับสิบใบเนี่ยนะครับไอ้สิบถ้วยเนี่ยนะครับอ่าสิบไม้เท้านะครับไม้เท้าอยู่บนบนอะไรบนหลังแบกรับภาระความหนักอึ้งเพราะฉะนั้นเดือนนี้นะครับงานถือว่าดีเนาะแต่ว่ามันก็หมายถึงการแบกรับภาระหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่นะครับอ่าภาระที่ยิ่งใหญ่มาพร้อมกับความรับผิดชอบที่ใหญ่ยิ่งนะก็ให้กำลังใจว่านะครับในเรื่องงานมันมีเรื่องของความสำเร็จนะมันมีเรื่องของโอกาสความก้าวหน้าการเติบโตเพราะว่าสิบไม้เท้าเนี่ยคือใหญ่สุดแล้วไม่มีอะไรใหญ่กว่าสิบไม้เท้าแต่มันก็คือความเหน็ดเหนื่อยที่จะตามมาเพราะฉะนั้นยิ่งเหนื่อยยิ่งดีนะครับเหนื่อยแล้วมีผลงานเหนื่อยแล้วการงานหน้าที่รุ่งเรืองมีเกณฑ์สำเร็จได้นะครับยังไงให้กำลังใจเรื่องงานนะครับถ้าขึ้นมาแบบนี้ยิ้มหวานเลยไม่ต้องกลัวแล้วนะครับอ่าอันนี้อุปสรรคมาแค่ไม้เท้าเดียวแต่ว่าเรามีตั้งสิบเนาะไม่ต้องกลัวครับนะฮะเรื่องโปรเจกต์งานนะครับจะถูกใครแกล้งจะถูกใคร แย่งชิงผลงานไปไหมไม่ต้องห่วงครับนะท่านเก็บเรียบสิบไม้เท้าแล้วนะครับอ่ะต่อไปนะครับลาภะคือโชคลาภการเงินเงินพิเศษนะครับอ่ะเห็นไหมนะครับจะมีเรื่องของนะครับอ่าเขาเรียกว่าเป็นเป็น ผู้ใหญ่เนาะเป็นคิงนะครับยื่นอะไรยื่นไม้เท้าไม้เท้าคืองานเห็นไหมเข้าทางผู้ใหญ่จะดีมีผู้ใหญ่คอยเมตตาคอยอุปถัมภ์สนับสนุนท่านแล้วก็มีเกณฑ์ได้จับโชคนะครับได้โชคจากงานนะครับที่ทำและเป็นเงินก้อนใหญ่นะครับโดยเฉพาะใครที่ทำงานเซลล์งานขายมีโอกาสได้เงินโบนัสค่าคอมเงินก้อนใหญ่ใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับมีโอกาสค้าขายดีนะครับขายดีขนาดที่ว่าท่านตั้งไว้หนึ่งร้อยอาจจะได้มาประมาณหนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบก็ได้เกินนั้นไปอีกนะครับเนาะเพราะฉะนั้นใบนี้ถือว่าดีใบโชคลาภมีผู้ใหญ่ให้โชคด้วยอ่ะสุดท้ายครับเป็นเรือนภพวินาศสิ่งที่สูญเสียพลัดพรากจากไปเป็นเรื่องอะไรเป็นเรื่องนะครับต้องระวังเรื่องเรื่องอย่างหนึ่งเนาะนะครับในช่วงนี้ให้ทำบุญละกันนะครับทำบุญเยอะๆแล้วก็เหมือนกับเจ้ากรรมนายเวรก็มีบางสิ่งบางอย่างคอยติดตามนะครับให้ชีวิตท่านให้ท่านรู้สึกกังวลใจเนาะนะครับมันเป็นเรื่องของของอะไรกงกรรมกงเกวียนเรื่องของโลกวิญญาณนะครับเนาะมีเจ้ากรรมนายเวรรอรอเรื่องของการแบบความยุติธรรมอยู่นะครับแล้วรวมไปถึงสุขภาพของท่านด้วยนะยังไงให้ไปทำบุญนิดหนึ่งละกันนะครับแล้วแล้วทุกอย่างมันจะดีขึ้นจริงๆมันดีอยู่แล้วเนาะก็ไปทำบุญในเมื่อดวงท่านดีแล้วท่านก็อย่าลืมนะครับเรื่องของกรรมเก่าในอดีตเนาะนะครับบุญใหม่ก็ต้องสร้างนะครับยังไงไปทำบุญสร้างบุญสร้างกุศลให้กับตนเองด้วยจะทำให้ดีให้ปังมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับอ่าทีนี้นะครับเรามาขยายเรื่องราวกันเพิ่มสินะครับเอาเป็นในเรื่องของอะไรก่อนดีเอาเป็นเรื่องการเงินก่อนไหมนะครับชาวลัคนาสิงห์นะราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะครับใบที่หนึ่งการเงินครับขอสามใบขอปู่ขยายเรื่องการเงินเนาะเงินไม่ค่อยขึ้นมาเลยขึ้นมาแต่ไพ่เรือนการเงินนะครับเป็นสองเหรียญเนาะมาดูกันซิจะมีอะไรอย่างอื่นเข้ามาไหม งานมาอีกแล้วเงินมาจากงานที่ทำยิ่งทำอาชีพเสริมหลายอย่างยิ่งดีนะครับมีผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์ให้โชคหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เห็นไหมไพ่ปู่ฤาษีก็มาละนะครับมันสวดมนต์ไหว้พระทำบุญนะจะรวยขึ้นนะชาวราศีสิงห์นะครับเห็นไหมความสำเร็จต่างๆก็จะทยอยมานะครับเห็นไหมผลไม้เต็มถ้วยเลยเพราะฉะนั้นเรื่องการเงินค่อนข้างอุดมสมบูรณ์ดีนะครับเงินมาจากมักจะมาจากงานที่ทำโดยเฉพาะใครที่ทำอาชีพหลายอย่างหลายทางหลายด้านจะดีมากแล้วก็เหมือนกับมีปู่คอยช่วยเหลือนะครับเห็นไหมส่องแสงสว่างเหมือนกำลังมีพลังแห่งบุญนะครับกำลังหนุนนำนำทางชาวราศีสิงห์ไปสู่ความร่ำรวยในอนาคตแล้วก็สุดท้ายสามถ้วยคือความสำเร็จที่จะมีมาในเร็วๆนี้นะครับยังไงให้กำลังใจในเรื่องการเงินนะนะครับถึงแม้ไพ่เงินไม่ขึ้นแต่นะครับนะมีมีสิ่งดีๆคอยช่วยเหลืออยู่นะครับโดยเฉพาะบุญกุศลนะแต่ว่าเจ้ากรรมนายเวรก็ก็ยังมีรออยู่เหมือนกันก็ไปทำบุญนะทั้งให้เจ้ากรรมนายเวรด้วยสร้างบารมีให้กับตนเองด้วยจะได้รวยยิ่งขึ้นไปอีกนะครับอ่าต่อไปเป็นในเรื่องของของเอาอะไรก่อนการงานก่อนดีกว่าไหมการงานขึ้นมาสิบไม้เท้าแล้วไม่อยากเปิดแล้วเพราะมันดีแล้วอ่ะไม่มีอะไรใหญ่กว่าสิบไม้เท้าแต่ต้องเปิดเนาะอ่ะมาดูสามใบขอปู่เปิดเผยดวงการงานชาวลัคนาราศีสิงห์สามใบอ่าสามใบเป็นยังไงนะปู่นะ ใบที่หนึ่งโอ้ยนี่ไงเห็นไหมนะครับไพ่งานเงินมาหกเหรียญแล้วนะครับอ่าแต่ว่าก็ นะครับได้มาแล้วก็ต้องไปบริจาคทานนิดนึงทำบุญด้วยนะอุทิศบุญให้เจ้ากรรมนายเวรเจอขอทานก็บริจาคทานด้วยนะครับอ่าแต่ว่าอย่างที่บอกว่าให้ระวังสุขภาพเห็นไหมมีเกณฑ์เจ็บป่วยคือได้เงินมาก็ต้องบริจาคเงินนะครับแล้วก็ระวังสุขภาพอ่ามีโอกาสเจ็บป่วยด้วยในช่วงนี้นะครับดูแลรักษาสุขภาพตนเองให้ดีๆเพราะฉะนั้นเรื่องงานดีครับดีมากเลยนะอ่าต่อไปกันนะครับไปเป็นเรื่องของความรักอ่าความรักขอเป็นดวงคนที่แต่งงานแล้วก่อนเป็นอย่างไรเดือนนี้นะครับนะอ่า ดูเหมือนจะดีอยู่นะดวงความรักนะครับอขอภาวนาให้มีไพ่เงินขึ้นเยอะๆเนาะนะครับจะได้รวยอ่าเห็นไหมเงินมาแล้วประตูการเงินเปิดได้โชค The Star นะครับทำไมร่วมกันดีจับเห็นไหมถ้วยเงินถ้วยทองนะครับอ่าอุ้ยนะครับเห็นไหมเงินมาจริงด้วย นะครับชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับท่านจะได้โชคนะครับจากแฟนจากคู่ครองนะครับคนที่แต่งงานแล้วนะหรืออาจจะเกี่ยวกับเรื่องของเพศตรงข้ามหรือการทำงานแบบมีหุ้นส่วนจะดีเห็นไหมประตูเงินประตูทองนะครับโชคลาภเปิดแล้วนะครับเป็นเงินเหรียญใหญ่ใหญ่มากนะหนึ่งเหรียญนี่เป็นเหรียญใหญ่โชคใหญ่เลยแล้วก็ The Star ไม่ถึงความโล่งอกสบายใจความโด่งดังทำอะไรร่วมกันแล้วดีจะมีหน้ามีตาในสังคมนะครับแล้วก็ถือถ้วยเงินถ้วยทองไปถึงความสำเร็จที่จะมีเข้ามาทำอะไรร่วมกันกับแฟนช่วงนี้ดีแล้วก็หีบสมบัติเปิดแล้วมีสมบัติมีมรดกเป็นของตนเองอยากจะสร้างเนื้อสร้างตัวทำอะไรกับแฟนคู่ครองลองปรึกษาคุยกันดูดีแน่นอนนะครับปังแน่นอนครับอ่ะต่อไปเป็นดวงคนที่โสดบางสีอ่ะคนโสดนะปู่จะมีลุ้นไหมนะขอขอให้คนโสดปังๆที่เธอนะคนโสดนะสละโสดได้แล้วนะอ่าเหมือนเหมือนเวลาใกล้จะมาถึงแล้วนะคนโสดนะแต่ว่ามันเป็นเรื่องของความหลงอยู่นะช่วงนี้นะ นะครับเนาะก็อาจจะเจอแล้วแหละนะครับก็เรื่องของความสัมพันธ์เราอาจจะถูกใจแล้วก็ถึงขั้นแบบกำลังหลงไหลได้ปลื้มอยู่เนาะแต่ว่าไพ่ The Devil เนี่ยมันเป็นเรื่องของของความลุ่มหลงมัวเมาเนาะบางทีต้องตั้งสตินิดนึงนะครับเนาะระวังเรื่องของความผิดศีลการผิดศีลธรรมด้วยนะครับเช็คดูดีว่าเขามีแฟนมีคู่ครองอยู่แล้วหรือเปล่าเนาะแต่ว่าที่สำคัญเลยนะครับอ่าถ้าถ้าเกิดนะครับเจอในช่วงนี้นะครับสิ่งที่สำคัญก็คือเรื่องเงินนะครับท่านจะได้โชคนะครับมาจาก คนคนนี้แหละนะครับจะให้โชคช่วยเหลือเรื่องการเงินหรือว่านะครับเจอกันแล้วฐานะการเงินท่านจะดีขึ้นแต่ว่าสำคัญเนาะมันมี The Devil ขึ้นอันนี้ก็ระวังไว้นิดนึงนะครับตรวจดูเขาดีๆอย่าเพิ่งไปตกลงปรงใจอย่าเพิ่งไปอะไรนะครับคุยคุยกันไปยาวๆจะดีกว่าในช่วงนี้เนาะอ่านะครับยังไงให้กำลังใจชาวลัคนาราศีสิงห์ดูเหมือนความรักจะดีนะการเงินเนี่ยดูแล้วหลักๆมาจากงานแล้วก็มาจากเรื่องของคู่ของเพศตรงข้ามนะครับจะดีเนาะนะครับงานมีอุปสรรคอยู่บ้างนะครับส่วนการเงินก็ถือว่าดีเนาะอ่ายังไงให้กำลังใจชาวราศีสิงห์เดือนนี้นะครับไม่มีอะไรต้องกังวลเนาะอาจจะมีเรื่องของเจ้ากรรมนายเวรนะครับอาจจะต้องไปทำบุญทำทานนิดนึงแล้วก็การเงินท่านจะดีขึ้นเก็บเงินอยู่แล้วจะรวยขึ้นมากกว่าเดิมนั่นเองนะโอเคครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกท่านครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า อี พี นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ